มองเห็นดิไม่เป็นทุกคนมันภาพมันบั๊ก
ฮิวให้หน่อย หมอครับ
โอ้โหโคตรกระตุกเลยว่ะโอ้เล่นไม่ได้ว่ะ
ฮิวให้ผมหน่อย
ฮิวไม่ได้ครับฮิวไม่ได้เลือดมันเต็ม
แยกทีละคน
แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ ตอนนี้นะครับสกอร์นะครับเป็นสกอร์ของทาง Ripper นำไป 1-0 นะครับจังหวะนี้ยังไงเหมือนจะมีการนัวเนียกันที่บิสคิวนะครับและเป็นทานอสกับบิสคิวดวลกัน 1-1 ฝั่งนู้นกำลังชุลมุนกันระหว่าง แก๊งส้มนะครับเหมือนจะมีแก๊งแดง 2 แก๊งส้ม 2 และถัดมาจากทางนี้นะครับเหมือนที่อเล็กซ์และเอเมนะครับทำการรุม ทารัวริปเปอร์อยู่นะครับหมายเลข 45 และเหมือนจะแยกออกไปเป็นอเล็กซ์และก็ทารัวนะครับอเล็กซ์เหมือนจะไม่เล่นด้วยทำการหลบหนีไปหนึ่งทีฝั่งนี้เป็นเอเมนครับเอเมนทำไงกับทานอสครับผมและจังหวะนี้ยังไงเหมือนกับชุลมุนครับ 4-4 อยู่ฝั่งนั้นเหมือนแบงค์นะครับเหลือเลือดอยู่ประมาณเกือบครึ่งหลอด จังหวะนี้ทำไงและเกิดการชุลมุนกันอีกแล้วนะครับข้อดีข้อเสียของการชุลมุนคือถ้าต่อยโดนฝ่ายตรงข้ามมันก็ดีไปแต่ถ้าชุลมุนไปโดนฝ่ายพวกเดียวกันเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้และเหมือนจะเป็นแม็กริปเปอร์ครับลดเหลือครึ่งหลอดและเหมือนโจ๊กเกอร์เหลือครึ่งหลอดเหมือนกันจังหวะนี้มองตากันไปมองตากันมาเหมือนปลากัดและเหมือนที่จะเป็นแม็กนะครับเลือกที่จะวิ่งหนีออกมาและฝั่งนี้เหมือนจะเป็นเอเมนครับโดนริปเปอร์3คนรุมและเหมือนจะเป็น บิสคิวนะครับเข้ามาช่วยเพื่อนเป็น 3-2 และเหมือนทำฝั่งส้มในเลือดเหลือคนละครึ่งหลอดนะครับเข้ามาโถมช่วยเพื่อนเอาไว้นะครับ และเกิดอะไรขึ้นเหมือนจะกลับมาที่ชุลมุนเหมือนเดิมครับจังหวะนี้ ยังไงจังหวะนี้ยังไงหาโอกาสและเหมือนจะฝั่งเอเมนครับไม่ช่วยเพื่อนเลยครับวิ่งวนเป็นกบตาแตก จังหวะนี้ย้อนกลับมาที่โจ๊กเกอร์เลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับและเป็นแม็กซ์เลือดเหลือครึ่งหลอดเช่นเดียวกัน จังหวะนี้กำลังอยู่ในช่วงชุลมุนนะครับต่อยแล้วเอาอีกแล้วจังหวะนี้เหมือนแดงจะไม่ต่อยครับปล่อยส้มต่อยกันเองและแดงกระโดดลงมาเป็นแม็กเกือบน็อกกันไปแล้วนะครับจังหวะนี้เหมือนเอเมน เลือกที่จะรุมกับ
โอ้ยโดนตัดทีเดียวไม่ได้ปิดยา
ทารัวและจังหวะนี้มีการตัดและแบงกอตเลือกที่จะหนีเนื่องจากเรื่องของตัวเองเลือดเหลือน้อยเกินไปนะครับ ต้องขอชี้แจงก่อนเลยครับสกอร์นี้เนี่ยเหมือนเป็นสกอร์ชี้ชะตานะครับถ้าส้มแพ้รอบหนึ่งเนี่ยส้มอาจจะเป็นทาสได้เลยครับและเหมือนจะแบงกอตหลุดไปแล้วครับ
ว่า 3-1 กูเอากูไม่ลงนี่
จีบหมอได้ไหมครับ
จังหวะนี้
นะบูบูบู
เนี่ย
และยังไงหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่า
โอ้เนี่ยเดี๋ยวแบงค์หลุด
จีบหมอไปคุยได้ไหมครับ
หลุดเราก็ไม่นับแล้วนะครับเราถือว่าคุณไม่มีความพร้อมนะครับ และหลุดไปแล้วนะครับ หลุดเราไม่นับแล้วนะครับ
กูมา มาดิมาดิกูรอให้มาดิ
อย่างมันเริ่มไปแล้วนะครับ
มาดิกูรอให้มาดิ
และจังหวะนี้ยังไง สถานการณ์นี้เสียเปรียบมากๆนะครับและเป็นสีส้มยังไง
ไหวแล้วน่ะไหวแล้วน่ะ
หลุดอะแล้วหลุด
อ้าว
จังหวะนี้แบงก์ก็กลับเข้ามาครับโอเคกลับเข้ามาแล้ว
มากเลยครับ
ต่อครับ
เกมแคสอีกแล้วไอ้เหี้ยเป็นไรวะเกมแคสอีกแล้วอ่ะเป็นอะไรวะเนี่ย
จังหวะนี้ยังไงและบิวสมิธ จังหวะนี้ยังไง
เล่นต่อไป
อยู่กับหมอได้ไหมครับ
และยังไงยังไม่มีฝ่ายไหนล้มนะครับแต่ฝ่ายส้มเหมือนจะบาดเจ็บมาก
เฮ้ยอะไร
เก็บเลือดไว้เดินเก็บเลือดไว้เดินเรามีสองตัวนะ
สุดนะครับ และเอเลี่ยนยังไงเอเลี่ยนเดินซ้ายเดินขวาเดินหน้าและหลังนะครับและเป็น ยังไงจังหวะนี้เอเมน
จีบหมอไปคุยได้ไหมครับ
ใส่เดียวกับ วิสเปอร์นะครับ และฝั่งแม็กเหมือนจะเจอโจ๊กเกอร์ครับนี่แหละครับตัวประเด็นและยังไงแม็กกับโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เลือกที่จะกระโดดหนีไปแล้วก็หาจังหวะสวนกับแม็กต่อ
ใครจะชนะแล้ว
จังหวะนี้สวนกับแม็กต่อยังไงโจ๊กเกอร์กับแม็กครับเหมือนแม็กเลือดจะเหลือน้อยมากกว่านะครับไม่รู้ว่าหวยจะออกที่ใคร มาดูกันว่า หน้าของทีมไหนมันจะกระแทกพื้นก่อนกันครับ
ใครเลือกเยอะเราเข้าทีหลังดีกว่า
เราดูครับ และเหมือนเป็นแม็กครับเลือกที่จะวิ่งหนีแล้วครับแม็กบอก
ใครเลือกเยอะถอยไปเลย
แรงตีของโจ๊กเกอร์เนี่ยมันหนักเกินไป
มึงไล่ต่อยไม่หมดเลยมึงไล่ต่อย
และแม็กยังไงแม็ก และจังหวะนี้ยังไง
ลุมหนึ่งคนครับสีแดงลุม
จังหวะนี้ยังไงและ แม็กเลือกที่จะวิ่งหนีนะครับมาหาเพื่อนให้เพื่อนช่วยนะครับจังหวะนี้
เอาละครับ สีส้มดูเหมือนน้อยๆ
หวยจะออกที่ใครและแม็ก
สีแดงลุม
เหมือนแม็กกับโจ๊กเกอร์กลับมาใส่เดี่ยวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้
โอ้โดนต่อยล้มไปล้มมา
ยังไง
เอาไหมครับ มดแดงกับมดส้มนะครับขณะนี้
ครับ
มากครับโอ้โหเอาละครับขณะ
เอเบียเล็กกว่านะน่ะ
ครับ
มึงเปิดตัวแล้วเยอะก่อน
เอาแล้วสีส้ม
ทำอะไรตัวเยอะๆไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ยเรื่องมันมาดิ
เน็ตโง่อ่ะ
ยังไง
เน็ตกู4 ขีดเต็มเลยมึงจะดูไหมเพื่อนอย่าร้องครับไม่ได้
มันไม่กี่
สีส้มก็มีคุณภาพนะครับ
และโจ๊กเกอร์เหมือนจะน็อกนะครับ
แค่มันก็ต้องแข่งทั้งเกม
และอย่างนี้ อย่างนี้
เราเหนื่อยครับเราเหนื่อยในการยืนพักนิดนึงนะครับ
มึงใช้ความว่า
และแม็กก็ยังคงจุกได้นะครับยังไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบกันในจังหวะนี้ ยังไงและเป็นแม็กกับโจ๊กเกอร์กลับมาใส่เดี่ยวกันอีกครั้งนึงครับคู่นี้ เป็นคู่กัดตะขาบฟันก่อนกันเลยไง แม็ก
มาดีไปเลย
โจ๊กเกอร์ใส่เดี่ยวกันโจ๊กเกอร์ใส่เดี่ยวกันจังหวะนี้ยังไง ใครจะตีและเหมือนจะเป็นอเล็กซ์เข้ามาช่วยเพื่อนครับและแม็กบอกเฮ้ยไอ้ห่ามึงไม่ได้ที่ตกลงกันไว้สัตว์กูโดดหนีดีกว่ากูไม่เอา แม็กบอกไม่ไหวครับแม็กรีบ
เล็กมาหน่อย
ไอ้เหี้ยมึงอย่าลุมกูสิ1-1ใส่เดี่ยวกูได้หมดแม็กบอกจังหวะนี้โจ๊กเกอร์ตามตูดไปเหมือนกับหมาที่ไล่กัดคน
เหลือเยอะจังวะ
ยังไงไอ้โจ๊กเกอร์พิทบูวิ่งเข้าไปครับกลางดงตีนโดน 2-1 ครับโจ๊กเกอร์น่าจะเป็นคนที่โดนไกล่ติดพื้นก่อนหรือเปล่า และยังไงจังหวะนี้โจ๊กเกอร์หาจังหวะออกครับ โจ๊กเกอร์บอกโอ้ยเกือบตายกูเหมือนจะเอาแม็กให้ได้โจ๊กเกอร์เกลียดแม็กกลับมาแต่ชาติก่อนยังไงเหมือนจะเอาแม็กให้ได้ครับ ยังไงจังหวะนี้เล่นกันเป็นมอนซ่อนผ้าวิ่งไล่กันอย่างกับหมาบ้ากันเลยทีเดียวจังหวะนี้ระหว่างแก๊งส้มกับ
จะเสร็จตอนไหน
เดอะริปเปอร์ครับ และจังหวะนี้เหมือนจะใส่เดียวกันอีกครั้งโจ๊กเกอร์จะเอาเอเลี่ยนและ
ใครเรียกผมวะ
เอาพี่เนี่ยอะไรเองอะ
ยังไงแม็กแม็ก
ไหน
แม็กยังไงแม็ก
เอ้า
แม็กโดนไล่เลยครับจังหวะนี้ผมมองว่าแม็กมีโอกาส
เพื่อนด้านหลังกว่าเต็มเลย
นะครับ
เสื้อดำจะตายเสื้อดำจะตาย
แม็กจังหวะนี้และนี่แหละครับช่วงชุลมุนนี่แหละครับแม็ก ใครจะเสียเปรียบครับ
ชื่ออะไรครับ
และแล้วครับเป็นโจ๊กเกอร์ครับเข่าติดพื้นไปก่อนและแม็กเข่าติดพื้นตามครับ
เสร็จไป1 ล้านครับ
และจังหวะนี้ช่วงชุลมุนครับช่วงชุลมุนอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ และเหมือนจะเป็นแบงค์ครับที่จะล่วงไปอีกหรือเปล่าและเหมือนจะเป็นแบงค์หรือเปล่า
ไอ้ดำแตกไอ้ดำแตก
ร้อยครับแบงค์กอดครับ
เชียร์ไม่ถึง1 นาที
เรียบร้อยครับแบงค์กอดยังไม่ร่วงนะครับ เหมือนจะดึงตัวเองกลับคืนมาได้ในจังหวะนี้
เชโปเชโป
และยังไงแบงค์กำลังจุ๊บ
ไม่กูรอ
เรียกโซเฟีย
และเอเลี่ยนริปเปอร์ยังไงเอเลี่ยนริปเปอร์
เรียกโซเฟียมา
ผมแต่เชียร์อะไรไม่ขึ้นเลยอ่ะ
มีไรทำไม
เรียบร้อยครับ
ไอ้ไปคุยตรงอื่นได้ปะ
และแม็กเข้ามาในช่วงชุลมุนครับ
ดูอยู่
ตอนนี้ผมมองว่าอยู่ในช่วงชุลมุนกันอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เองว่าแก๊งไหนเองว่าแก๊งไหน
ผมว่าแดง
และเอเลี่ยน
พี่ก็เล่นแดง10,000
เกินผมปิดแล้ว
ไอ้แดงไงไอ้เราเชียร์สีเดียวกัน
จังหวะนี้ยังไงเอเลี่ยนเหมือนจะคลองโอ้ยแล้วเอเลี่ยนวิ่งมาชนหมัดครับ โอ้ตายจริงๆเอเลี่ยน
ครับ
เอเลี่ยนวิ่งมาชนหมัดครับ และเหมือนจะเป็น 3-3 ครับแต่ว่าเป็น 3-3 ที่ห่วยแตกนะครับเพราะว่าเลือดของส้มเลยเหลือน้อย แล้วจังหวะนี้ยังไง
ตอนนี้ก็ตีกันอยู่ครับค่อยคุยครับ
เฮึบเฮึบเฮึบ
พี่แม็ก
เรียบร้อยครับส้มล่วงไปอีกแล้วครับผม สัญญาทาส ยังไง สัญญาทาส สัญญาทาสยังไง จังหวะนี้ยังไง และชุลมุนอย่างนี้ส้มโอกาสรอดยากมากและยังไง และยังไงและยังไงเรียบร้อยครับร่วงไปอีกหนึ่งเหลืออเล็กซ์กับเอเมนครับ และอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมมองว่าอย่างนั้น โอ้โหแต่ถ้าเข้าไปวงนวยแบบนี้และเรียบร้อยครับอเล็กโดน
ริปเปอร์จะนะหน้าคุณบาร์บี้คุณคิดว่าไงครับ
อเล็ก
แน่นอนแล้วครับขณะนี้
เรียบร้อยครับอเล็กไม่ได้สวนเลยครับ
ใช่แล้วครับตึงเกินอ่ะ
ตึงเปี้ยตึงเปี้ยอ่ะ
ตึงจนขาดอ่ะ
ก็ในพีซีกับในโทรศัพท์นะ
เรียบร้อยเรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับผม
จริง มีล็อกเป้านะ จะแอคเพื่อ
โอ้ยเหี้ยโคตรแอคกับ
ท้าทายนิดนึงครับ แล้วผู้รอดชีวิตเหลือ3 คนครับเติบ
เป็นไงล่ะ
โอเค